ออกอาการเขินขั้นสุดสำหรับหนุ่มต้นอาชว์เมื่อถูกถามถึงความสัมพันธ์กับผู้ประกาศสาวเซนเมตกาจากเพื่อนขยับสถานะเป็นคนรู้ใจได้ประมาณครึ่งปีแล้วค่ะโดยงานนี้หนุ่มต้นได้เปิดใจไร้ปัญหาพร้อมอัปเดตสถานะหัวใจรักครั้งใหม่กับผู้ประกาศสาวเซนรับเป็นฝ่ายสารภาพก่อนด้วยเมื่อถามว่าได้คุยกับสาวแต้วบ้างหรือยังต้นตอบว่ายังยังไม่ได้คุยกับแต้วเจอแค่โบกไม้โบกมืออย่างเดียวแต่ยังไม่มีโอกาสได้เข้าไปคุยผมไม่ได้กลัวคนจับตามองในเรื่องนี้ผมมองว่าปกติครับคือผมกับแต้วก็เป็นเพื่อนกันเหมือนเดิมแล้วสถานะหัวใจตอนนี้เป็นอย่างไรบ้างคะต้นตอบทันทีว่าหัวใจก็ดีครับความรักก็เรื่อยๆศึกษากันไปครับทำงานด้วยกันใกล้ชิดกันก็สนิทกันครับเขานิสัยดีจิตใจดีรักครอบครัวและดูเหมือนเขาก็ไปเที่ยวกับเพื่อนผมได้ส่วนเรื่องสารภาพรักไม่ได้เชิงสารภาพขนาดนั้นก็คุยกันเป็นเหมือนเพื่อนกันมาเรื่อยๆเลยสนิทกันมากขึ้นพูดเรื่องนี้ก็เขินครับแค่เห็นกล้องผมก็เขินแล้วส่วนรูปที่ฮือฮาก็ไม่ได้เปิดตัวครับปกติเราไปเที่ยวกับใครก็ทักหาตลอดจากเพื่อนเป็นแฟนความรู้สึกไม่เปลี่ยนครับดูแลดียังไงก็ดูแลดีอย่างนั้นเรามาจากความเป็นเพื่อนยังไงก็เป็นอย่างนั้นเหมือนเดิมครับพอเราเป็นนักแสดงเขาก็ไม่ได้ให้กำลังใจอะไรนะครับเขาก็สนับสนุนเราเรียกว่าเป็นกำลังใจให้กันและกันดีกว่าค่ะทางนี้หนุ่มต้นกล่าวทิ้งท้ายด้วยว่ารักครั้งนี้ happy ครับการที่เรามีความรักผมว่าเรารู้สึกดีอะไรมันก็ดีอยู่แล้วของแบบนี้เชื่อว่าทุกคนก็รู้สึกได้เปลี่ยนสถานะยังไม่ถึงปีครับเรียกแฟนได้ไหมก็เรียกชื่อนะคะ